เอาที่นี่ก็อยากจะพูดอีกเรื่องหนึ่ง ถึงไอ้สิ่งที่จะ ช่วยให้มีความรู้ อันถูกต้อง ความรู้นี่มีทางผิดพลาดได้มาก โดยไม่รู้สึกตัว ความรู้นี่ผิดพลาดได้มากมายหลายทิศทางโดยไม่รู้สึกตัว พระพุทธเจ้าท่านก็ได้ตรัส คำสอน เรื่องที่จะใช้ป้องกันความผิดพลาดเหล่านี้ไว้ได้หมดสิ้น เราเรียกชื่อกันว่า ความ ว่ากาลามสูตรคือหลักปฏิบัติเกี่ยวกับกาลามสูตร ตรัสแก่คนกลุ่มหนึ่ง ที่เขาเวียนหัวไม่รู้จะเชื่อใคร คนนั่นมาสอนอย่างคนนี้มาสอนอย่างคนนั่นมาสอนอย่างอามีเป็นที่เป็นทางผ่านแห่งครูบาอาจารย์ คนพวกนั้นได้รับความรู้จากครูบาอาจารย์ต่างๆกันมากมายจนไม่รู้จะเชื่อใคร เมื่อมาเฝ้าพระพุทธเจ้าทูลถามถึงเรื่องนี้ ท่านก็ตรัสพระสูตรนี้ เป็นพระสูตรที่ประเสริฐที่สุดสำหรับจะรับประกัน ความรู้ให้มันถูกต้อง ความเชื่อให้มันถูกต้อง แต่เป็นที่ น่าประหลาดใจที่ว่าทำไมจึงไม่เอาเรื่องนี้มาสอนกันให้ แพร่หลายมากมายเหมือนเรื่องศีลห้าเหมือนเรื่องศีลแปดกันบ้าง บางคนจะไม่เคยได้ยินเลยซ้ำไปเรื่องคำว่ากาลามสูตร โดยที่แท้เป็นเรื่องที่ควรเอามาสอนกันอย่างยิ่งจนเป็นเรื่องพื้นฐาน ของคนสำหรับไว้ใช้วินิจฉัย สิ่งที่เกี่ยวกับความรู้สิ่งที่เกี่ยวกับความเชื่อ สำหรับจะประพฤติปฏิบัติต่อไป ขอให้ฟัง ดูแม้จะโดยสังเขป เวลามีให้เพียงว่าเราจะพูดกันโดยสังเขป ข้อที่หนึ่งมันมีอยู่สิบข้อนะ ข้อที่หนึ่ง ไม่เชื่อ หรือไม่ถือเป็นความรู้อันเด็ดขาด ว่าถูกต้องไม่ยอมเชื่อไม่ถือเป็นความรู้ที่ถูกต้องเพราะเหตุที่ ได้ฟังตามๆกันมา นี่ว่ามาอนุสเวนะ คือบอกต่อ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 กันมาไม่รู้ตั้งแต่ครั้งไหนต่อครั้งไหนบอกต่อต่อต่อกันมา ไม่ใช่ถือเป็นความจริงเป็นที่ถูกต้องนั่นน่ะไม่ได้ มันไม่พอแม้จะบอกต่อต่อกันมาโดยครูบาอาจารย์โดยใครก็ตาม มันเดินทางไกล มันมีส่วนที่ผิดพลาดได้นี่เรียกว่าไม่ ยอมรับเชื่อ หรือรับเป็นความรู้เพราะว่ามีการบอกต่อต่อกันมา นี่ข้อที่สองไม่ยอมรับเอามาเชื่อหรือเป็นความรู้เพราะเหตุว่าได้ประพฤติกระทำตามตามกันมา คือปฏิบัติอย่างนี้ตามตามกันมา ไอ้ที่เรียกว่า tradition นั่นแหละเลวร้ายนักหนา โดยเหตุว่าปฏิบัติตามตามกันมาแล้วจะถือว่าเป็นหลักที่ถูกต้องโดยเหตุผลเพียงเท่านั้นไม่ได้ อย่าถือเอาเพราะเหตุ อย่าถือเอาหรือรับเอาเพราะเหตุว่าเขาปฏิบัติตาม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 กันมา ทีนี้ข้อที่สาม อย่าถือมาเชื่อหรือรับเอาเป็นความรู้ที่ถูกต้องเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เล่าลืออยู่กระชอน ต่อให้มันเล่าลืออยู่กระชอนทั้งโลก เราก็ยังไม่ ยังไม่รับถือเอามาเป็นความถูกต้อง เราจะต้องคอยดูต่อไปอย่างไรเดี๋ยวจะพูด นี่ข้อที่สาม อย่ารับถือเป็นความรู้เพราะเหตุว่ามันมีที่อ้างในปิฎกฉันใช้คำว่าปิฎกภาษาบาลี คือตำราทั้งหลายตำราทั่วไปหรือพระไตรปิฎกก็เรียกว่าปิฎกทั้งนั้นนะ เพราะมันมีคำเขียนคำกล่าวไว้ในปิฎกก็อย่าอย่าอย่าเพ้ออย่าเพ้อ ยังไม่ยอมรับเอามาเป็นความรู้ที่ถูกต้อง นี่ข้อที่สาม อย่า รับเอามาเป็นความรู้ที่ที่ถูกต้อง เพราะเหตุว่ามันมีเหตุผลในทางตรรกะตรรกะ ซึ่งปัจจุบันนี้เรียกว่า logic แม้จะมีเหตุผลทาง logic ที่สมบูรณ์ก็อย่าเพ้อเชื่อว่าเป็นความรู้ที่ถูกต้องยังต้องดู นี่ข้อต่อไป อย่ารับเอามาเชื่อเพราะเหตุผลทางนัยยะนัยยะ คือการอนุมานต่างๆที่เรียกกันว่า philosophy นั่นตัวดีนั่นแหละเวลานี้อย่า รับ เอามาเชื่อถือเพราะเหตุมันมีเหตุผลถูกต้องทาง philosophy เนี่ยคิดดูเรากำลังบูชา logic บูชา philosophy กันอยู่เท่าไหร่ ที่นี้ อย่ารับเอาเป็นความรู้ถูกต้อง เพราะ การตรึกไปตามอาการ ก็นี่หมายถึงความรู้ที่มันเกิดขึ้นตามธรรมดาสามัญที่เรียกว่า common sense ซึ่งมันก็มีเรื่องของมันเหมือนกันมีเรื่องที่ถูกต้องเหมือนกัน แต่แม้มันจะเป็น common sense อย่างไรก็ไม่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 รับเอาเป็นความรู้ที่ถูกต้อง ทีนี้ ไม่ รับเอาเป็นความรู้ถูกต้องเพราะว่ามันเข้ากันได้กับความคิดของเราเอง เข้ากับทิฏฐิความคิดเห็นของเราเอง เมื่อเราเอาเอาทิฏฐิความคิดความเห็นของเราเข้าไปจับ มันเข้ากันได้มันถูกต้อง มันถึงขนาดนี้นะข้อนี้สำคัญสำคัญมากนะเพราะว่าคนเรามันเอาความคิดเห็นของตัวเองเป็นหลักทั้งนั้น มีข้อห้ามว่าไม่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 รับเอาเพราะเหตุว่ามัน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 ทนต่อการพิสูจน์โดยความรู้ความเห็นของเรานี่ ที่ข้อถัดไป ไม่เชื่อเพราะเหตุว่า ผู้พูดหรือต้นตอของเรื่องราวนั้นมันน่าเชื่อ ผู้พูด เป็นผู้ที่น่าเชื่อต้นตอเรื่องราวเหตุผลก็ล้วนแต่น่าเชื่อก็ยังไม่เชื่อ ทีนี้ข้อสุดท้ายก็ว่าอย่าเชื่อเพราะถือว่าผู้พูด สมณะนั้นเป็น ครูของเราพระสมณะองค์นั้นเป็นครูของเรา นี่หมายถึงพระองค์เองหมายถึงพระองค์เองเป็นสมณะองค์หนึ่ง ถ้าอย่าเพ้อเชื่อเพราะว่าผู้พูดสมณะนั้นเป็นครูของเรา มันรุนแรงถึงขนาดไม่ให้เชื่อครูบาอาจารย์ นี่สำหรับเรื่องที่ดับทุกข์โดยสิ้นเชิงมันเป็นอย่างนี้ทีนี้ก็มีคำถามขึ้นมาท่านเชื่ออะไร จะให้เชื่ออะไร ให้เชื่อด้วย ปัญญา อันถูกต้อง ตามที่เป็นจริง มองเห็นว่ามันจะดับทุกข์ได้ แล้วก็ลองปฏิบัติดู ข้อนี้จะขยายความออกไปถึงการลองปฏิบัติดู เมื่อใคร่ครวญทบทวนด้วยสติปัญญา อย่างยิ่ง ต่อประเด็นนั้นๆทุกชนิดนั้นแล้วก็เห็นว่า มันมี ทางที่จะดับทุกข์ได้ ก็ยอมรับเพียงว่ามันอาจจะดับทุกข์ได้แล้วก็ลองปฏิบัติดูลองปฏิบัติดู เมื่อมันดับทุกข์ได้เออจริงก็ขยายมากออกไป คือขยายขอบเขตให้มากออกไปลองปฏิบัติดูลองปฏิบัติดูลองปฏิบัติดู เมื่อเมื่อดับทุกข์ได้จึงเชื่อ นี่ความรู้นี่มันมันมันแน่นแฟ้นเท่าไร มันมีอำนาจ อยู่ในตัวเองเท่าไรอย่างไร ถ้าเปรียบเทียบเหมือนกับอย่างว่า ของใหม่เกิดขึ้นเช่นยูกยา เช่นฝรั่งทำยาฝรั่งมาขายให้คนไทย คนไทยนั้น จะไม่ ยอมรับว่าดี ถูกต้อง แน่นอนเพราะเชื่อฝรั่ง คนไทยนี่จะต้องใคร่ครวญดูว่ามันทำอย่างไรมันมีมาอย่างไร จนมองเห็นเค้าเงื่อนว่าเออมันมันคงจะนะ <laughs> มันคงจะแก้แก้โรคได้ พอมองเห็นว่าคงจะแก้โรคได้ก็ลองดูหน่อยหนึ่งก่อน เมื่อมันแก้โรคได้จริงมันก็ค่อยเอาต่อไปจนถึงที่สุด นั้นการใคร่ครวญด้วยยถาภูตะสมปัญญา เห็นว่าน่าจะเป็นได้ควรจะลองดูแล้วก็ลองดู คำนี้ก็แปลกเป็นคำที่แปลกไม่ค่อยคุ้นหูแต่ควรจะจำไว้ว่า ยถาภูตะสัมมัปปัญญา ยถาภูตะสัมมัปปัญญาอย่าเขียนให้ผิด แปลว่าปัญญาเห็นชอบตามที่เป็นจริงของตนเอง ใคร่ครวญด้วยปัญญา ตามที่มันเป็นจริงอย่างไร ด้วยตนเองจนเห็นเห็นว่ามันคงจะหรือควรจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็ลองดู ไอ้การลองดูนี่แหละเป็นเรื่องที่แน่นอน เมื่อมันมีผลอย่างนั้นจริงอ่ามันก็ได้ ก็เพิ่มเติมให้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น การที่จะเชื่ออะไรทันทีนี่ เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องตามหลักเกณฑ์อันนี้ ไม่เป็นความรู้ที่ถูกต้อง ตามหลักเกณฑ์อันนี้ที่เรียกว่ากาลามสูตร น่าประหลาดที่ว่าทำไมจึงไม่เอาเรื่องนี้มาสอนกันให้แพร่หลายเหมือนกับเรื่องอื่นๆมีบางเรื่องเช่นเรื่องปฏิจจสมุปบาทเป็นต้นก็ไม่ได้เอามาสอนให้แพร่หลายเหมือนกับเรื่องอื่นๆเพราะมันอยู่นอกทางแห่งความสนใจ หรือว่าท่านอาจจะเห็นว่ามันยากเกินไปเอามาสอนคนก็คงไม่ฟังถูกก็เลยเหนื่อยเปล่าอย่าสอนดีกว่ากลัวว่ามันจะเหนื่อยเปล่า หรือบางทีถ้าทุจริต ถ้าอาจารย์ทุจริตนะ ไม่มาสอนดีกว่าคนมันจะรู้รู้ดีจนไม่นับถืออาจารย์ นี่ถ้าอาจารย์มันทุจริตอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ เพราะมันมีข้อสุดท้ายถึงกับว่าไม่ยอมเชื่อเพราะว่าผู้สมณะผู้สอนนี่เป็นครูของเรานะ เมื่อไม่ไม่เชื่อครูให้เชื่ออะไร ให้เชื่อตัวเองคือทำอย่างไร คือใครควรดูมันคงจะดับทุกข์ได้แล้วก็ลองปฏิบัติดู แล้วมันดับทุกข์ได้ก็เชื่อตัวเองเพราะมันได้ลองปฏิบัติดูแล้วมันดับทุกข์ได้อย่างนี้เรียกว่ามันเชื่อตัวเอง คำกล่าวในพุทธศาสนาที่ว่าเชื่อตัวเองมันหมายความอย่างนี้ ช่วยจดจำไว้ดีๆด้วย เดี๋ยวจะเข้าใจผิด คำว่าเชื่อตัวเองคำว่าเชื่อตัวเอง มันไม่ได้หมายความว่ามานะทิฏฐิจองหองอวดดีอะไรไม่ใช่ มันยังไม่เชื่อจนกว่าจะเป็นที่แน่ว่ามันจะดับทุกข์ได้ ถ้าลองปฏิบัติดูแล้วมันดับทุกข์ได้จริง พุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งการเชื่อตัวเอง ไม่เชื่อสิ่งภายนอก อะไรหลายๆอย่างหรือทุกๆอย่างก็เพราะมีเหตุผลอย่างนี้ ไล่ไล่ไล่ ไล่เลียงดูอีกทีก็ได้ว่าไม่เชื่อตามที่เขาพูดตามตามกันมา เพราะว่าในระยะอันยาวนานนั้นน่ะมันผิดได้มันมันเปลี่ยนได้ ไม่เชื่อเพราะเห็นว่าเขาประพฤติกระทำตามตามกันมาก็บอกว่ามันทำอย่างงมงายก็ได้ ไม่เชื่อเพราะว่ามันเล่าลือกันอย่างนั้นอยู่กระชอนไปทั้งบ้านทั้งเมืองมันก็ผิดได้บางคนโง่มันมากในโลกนี้ การเล่าลือเหล่านั้นมันก็ผิดได้เป็นการเล่าลือของคนโง่ แล้วก็ไม่เชื่อ เพราะว่ามี ข้อความที่เขียนอยู่ในปิฎกคือในตำราในคัมภีร์ เดี๋ยวนี้เป็นทาสปิฎกเป็นทาสคัมภีร์กันทั้งนั้นแหละ ในการศึกษาปัจจุบันที่ไปตามก้นฝรั่งเนี่ยก็เรียกว่าเป็นทาสปิฎกเป็นทาสคัมภีร์กันทั้งนั้น ก็ต้องไม่เอาด้วยเหมือนกันเพราะว่ามันเปลี่ยนได้เพราะว่ามันเขียนได้ มันเติมได้มันตัดได้มันอะไรได้มันมันเป็นสังขารที่ปรุงแต่งได้ ก็ไม่เอา รอไว้ก่อน เหตุผลทางตรรกะ คือ การคาดคะเนตามวิธี logic เหตุผลทางนัยยะคือการคาดคะเนตามวิธีทาง philosophy ก็ยังไม่เอา รอไว้ก่อน เมื่ออาการะปริวิตกเกนะ คือไปตามอาการที่มันจะต้องเกิดขึ้นเองตามธรรมดาธรรมชาติ อันนี้ก็ไม่เอาไอ้ common sense นี่ก็ไม่เอา และทิฏฐินิชฌานขันติยาเพราะมันทนได้ต่อความพิสูจน์ของเราความคิดเห็นของเรา ตัวหนังตัวหนังสือมัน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 แปลว่าเข้ากันได้กับความคิดเห็น ของเราคือทนได้ในเมื่อเราเพ่งพินิจด้วยความคิดเห็นของเรา อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ยอมรับกันแล้ว แต่ในบาลีนี่ก็ยังมีห้ามไว้ แม้มันจะทนได้ต่อการเพ่งพิสูจน์ด้วยความคิดความเห็นความรู้สติปัญญาของเราก็อย่าเพิ่งเอา จนกว่าจะได้ทดลองดูก่อน ผู้พูดมีอะไรท่าทางกิริยาวาจาน่าน่าเชื่อก็อย่าเพ้อ แล้วก็สมณะนี่พระสมณะนี่เป็นครูของเราก็อย่าเพ้อเชื่อ อันนี้มันอาจจะเข้าใจผิด ว่าทำไมพระพุทธเจ้าจึงตรัสเอามากถึงอย่างนี้ว่าไม่ให้เชื่อแม้แต่พระองค์ตรัส ต้องเชื่อด้วย ความรู้อันประจักษ์ที่ได้ทดพิสูจน์ทดลองแล้ว ว่ามันดับทุกข์ได้มันดับทุกข์ได้จริง นี่ถ้าเป็นเรื่องของปริยัติ ตามธรรมดาสามัญในปัจจุบันนี้มันไม่เป็นอย่างนี้นี่ เพราะการเรียนปริยัติและสอบไล่ได้เป็นชั้นๆเดี๋ยวนี้มันก็ตอบสอบไล่ได้ตามคำ คัมภีร์ที่เขียนไว้ หรือตามความรู้ความคิดเห็นของกรรมการผู้สอบให้สอบไล่ได้ อย่างนี้เป็นเรื่องล้มเหลวหมดนะ มันใช้กับหลักอันนี้ไม่ได้ สำหรับเรื่องดับทุกข์ แต่ถ้าเป็นเรื่องเล็กกว่านั้นเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆกว่านั้นมันก็อาจจะใช้ได้มั่งไปลองคิดดู